ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพบกับข้าวต้มมัด Channel ตอนนี้ก็คือเรารับข้าวตังฟูมาแล้วนะจ๊ะทุกคนตอนนี้ตังฟูก็ถึงหน้าบ้านแล้ว น้องนอนอยู่ตัก ตลอดเดินทางก็ช่วงเดินทางก็จะไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าขับรถคนเดียวนะ ก็เดี๋ยวมันจะอันตรายเนาะก็เลยมาถึงหน้าบ้านแล้วเฮ้ย ตังฟูเองครับตังฟูเองครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในบ้าน นี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ตังฟูจะเจอ ต้มมัด แล้วก็ต้มมัดเองก็เจอก็ตังฟูเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ว่าสองเต้าเนี่ยเขาเจอกันครั้งแรกมันจะเป็นยังไง โอเค ไปเลย let's go ถึงบ้านแล้วทุกคน เฮ้ย หน้าบ้านก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้เราทำการก่อสร้างห้องนอนให้ต้มมัดกับห้องนอนตังฟูนะทุกคน ดูนี่ดูนี่ ทุกคนดูนั่น มีใครแอบอยู่ตรงนั้นด้วย ทุกคนดู ทุกคนดู ทุกคนเห็นไหม <laughs> ผู้ใดว่า ใครนะ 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 รกหน่อยนะ ตอนนี้คือไม่ได้ให้ข้าวต้มออกมาเลย เพราะว่าข้างนอกมันรกแล้วก็ค่อนข้างที่จะสกปรกด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในบ้านกันเลย ต้มมัด ต้ม ต้ม ต้มข้าวต้มเห็นน้องละ ดูไม่กระพริบตาเลย ไม่กระพริบตาเลย ต้มมัด มันเป็นผู้ใด
มันเป็นไผ มันเป็นผู้ใดลูกเต้าเดาด่าใคร มันก็คือกูแต่น้อยจะสู
เอ้า ใครเนี่ย ใคร ใครคะ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ ใครคะ ใครคะ เดี๋ยวจะให้ตังฟูนั่งอยู่ตรงนี้ก่อน ให้เขาทำความรู้จักกันก่อน
มึงเป็นไผ มึงอะไรเป็นไผ มึงอะไรเป็นไผ มึงอะไรเป็นไผ
โอ้ยมันสิพากเสียงดีวะ
ใคร ป๊าป๊ามันเป็นใครนี่ทำไมมันเหมือนต้มแต่เด็กๆเลยนี่
นี่แหละ
ใครนะป๊าป๊าใครนะใครเปิดเดี๋ยวนี้เปิดเดี๋ยวนี้เปิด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  เปิดในยีลาเดี๋ยวนี้เปิดในยีลาเดี๋ยวนี้ เปิดเดี๋ยวนี้เปิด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 
ตังฟูฟูกลัวฟูหาป้ามาลูกมา ฟูไม่เอาไม่เอาเล่นสายลูกไม่เอา หาป้า ดูก่อนดูก่อนนี่หาที่สิ
มันเป็นไผ มันเป็นไผ มันเป็นไผ
มันเป็นไผอุ้ยกูตื่น มันเป็นไผ เดี๋ยวเข้าไปในบ้าน ข้าวต้ม ต้มมาต้ม ต้มนั่งลงดีๆตั้ง สัญญากับป๊าป๊าก่อนว่าจะไม่ทำน้องสัญญาก่อน สัญญาไหม ไม่งั้นไม่เข้าไป สัญญาก่อน สัญญาก่อนว่าจะไม่ทำน้อง เร็ว สัญญาก่อนว่าจะไม่ทำน้อง
อย่าบ่สัญญาบ่สัญญาอะไรทั้งนั้น
ถ้าทำน้องก็จะไม่ให้น้องอยู่นี่ ก็จะให้น้องไปอยู่ที่อื่นสัญญาก่อนว่าจะไม่ทำน้อง
สัญญาก็ได้ เร็วเร็วเร็ว
ไป โอเคเดี๋ยวเปิดประตูแป๊บนึง มานะ อย่าแล้วนะ น้องยังตัวเล็กอยู่นะ น้องยังเล็กอยู่นะ สัญญาก่อนว่าจะไม่ทำน้องดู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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดมดมเฉยๆพออย่าทำน้องดู ไม่เอาทำน้องดีๆต้ม น้องยังเล็กอยู่ น้องเล็กอยู่ดมดีๆทำเบาๆ เข้าใจไหม ไม่งั้นป๊าป๊าจะไม่ให้น้องอยู่นี่ ไม่ต้องอยู่กับน้อง
มันก็คือกูแถวะ มันก็คือกูคักแน่แถวะ มันกูอยู่บ่ฮือมันกูบ่วะ
ต้ม ทำน้องดีๆ ดมเฉยๆพอ อ่ะดมน้องมาเร็ว อ่ะทำน้องดีๆ ดมเบาๆ
มันคือกูแท้ มันคือกูแท้บ้านป้าป้ามันเหมือนต้มมากเลยเนี่ย มันโคตรนิ่งกูมากบอก
มาดู เดี๋ยว
เป็นลูกเต้าดาวด่าใคร
ทำน้องดีๆอย่าทำน้องแรง น้องยังเล็กอยู่ ทำความรู้จักกันก่อน ดมก่อน มาดมน้องก่อนนี่ดมมือน้องก่อน น้องเหมือนหนูไหม
คือคัก คือคักคือเนี่ย
น้องเหมือนหนูมากเลยอ่ะลูก
เติมนั่นอยู่แล้วเนาะ มึงคือกูเด้อมึงคือกูเด้อ
ต้มมานี่มามาค่ะมาค่ะป้ามามานี่มา ดมดีๆ เบาๆอย่าทำน้องแรง นั่งลง นั่งลง นั่งลงตีนะ ทำน้องแรงสัญญาก่อน สัญญาดีๆ เผลอไม่ได้เลยเราเนี่ย หยุด หยุด อย่าแม้แต่จะคิด ต้ม หยุดนะ หยุด หยุดเลย หยุดได้คำตอบแล้วพอหยุด กัดมันเลยฟูกัดมันเลย ต้ม นี่กัดมันเลยกัดมันเลยตัวฟู เห็ดหูแห้งเด้อเห็ดหูแห้งเด้อ ต้มอย่าซูซี เนี่ยเงือ ทำน้องเบาๆทำความรู้จักกันดีๆก่อน น้องยังเด็กอยู่ต้ม น้องยังเด็กอยู่หนูเข้าใจไหมฮะ
ลงมาแม่มึงลงมาแม่
อย่านะลูก อันนี้น้องหนูนะนี่ลูกน้องหนู น้องหนูน้องแบบพ่อแม่เดียวกันเลยลูกต้ม อย่าทำน้อง เบาๆเบาๆ เบาๆน้องยังเล็กอยู่น้องยังเล็กอยู่ข้าวต้ม ไม่เอาลูก น้องยังเล็กอยู่แน่ น่ะเห็นบ่ อย่าทำน้อง ต้มทำน้องดีๆ ต้ม ต้มมัด หยุด หยุดหยุดอย่า อย่าทำน้องมานี่หาปลา ไม่เอาต้ม อย่าทำแรง โอ้โหว่าควายว่าแห้งนี่นะ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา น้องยังเล็กอยู่ตัวเองเนี่ยแข็งแรงอย่าทำน้อง คือทุกคนนะคือจะบอกทุกคนว่า วันนี้ตังฟูเนี่ยจะนอนที่อุดรที่บ้านที่นี่กับต้มมัดเนี่ย แค่คืนนี้คืนเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าน้องอ่ะ ก็ได้แค่40กว่าวันเนาะแล้วก็เขายังเด็กอยู่แล้วข้าวต้มเนี่ยทุกคนก็รู้ดีว่าข้าวต้มเนี่ยคือแบบพลังเยอะบ้าพลังแล้วก็เล่นไม่หยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ให้น้องอยู่ที่นี่เราจะเอาน้องไปเลี้ยงไว้ที่อื่นจนกว่าน้องจะแข็งแรงดีโตกว่านี้แล้วก็ พลังเยอะที่จะอยู่กับ เอาต้มมัดได้นะทุกคนแล้วก็พอดีห้องนอนกับห้องนอนเขาทั้งสองเนี่ยก็จะเสร็จพอดีด้วยเพราะฉะนั้น ตังฟูจะได้นอน กับต้มมัดที่นี่แค่คืนนี้คืนเดียวนะจ๊ะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ๊ะน้องยังเล็กอะไรเงี้ยทำไมรีบเอามาจังเลยข้าวต้มมัดบ้าพลังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกคนนะก็ คือ น้องจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเรารู้ว่า ลูกเราเนี่ยต้มมัดเนี่ยเป็นยังไง คือเราหาวิธีแก้ไว้หมดทุกทางเพราะฉะนั้นพี่ๆ FC ต้มมัดกับตังฟูไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะว่า ต้มมัดจะลึดหัวน้องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะ <laughs> คือไม่ต้องเป็นห่วงนะตรงนั้นเพราะว่า เรามีวิธีป้องกันได้หมดแล้วเดี๋ยวทุกคนติดตามไป EP ต่อไปว่าแล้วถ้าตังฟูไม่อยู่ที่นี่ตังฟูจะไปอยู่ที่ไหนนะทุกคนรอติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ ต้มอย่าทำน้องแรง นี่เห็นไหม อย่าทำน้องแรง ดูดู หยุด ต้มไม่เอาลูกเอาน้องเบาๆน้องยังเล็กอยู่นี่น้องหนูนะลูก น้องแบบพ่อแม่เดียวกันเลยนะลูก น่ะมันสูนแล้วมันสูนแล้ว เออ ต้ม
เป็นไง เป็นไง มาแบบ มาแบบ กูพ่อโตอยู่นี่ กูพ่อโตอยู่นี่นี่
ต้ม อย่าทำน้องแรง ไม่เอา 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 พอแล้ว พอแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เล่นแล้วลูก ไม่เอาแล้ว โอเคฮะทุกคน สำหรับ EP นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะจ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตังฟูและต้มมัดด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ก่อนลูก บ๊ายบาย โอ้ หนูมาฟ้องว่าพี่ต้มมาทำหนูแดงเหรอลูก อ่ะ ป่ะ ป่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าพาขึ้นห้องแล้วเนาะ พาขึ้นห้องไปเล่นกันดีกว่าเนาะลูกเนาะ ไป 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 ครับ บ๊ายบาย
หยุด หยุด นี่ นี่ อย่าทำน้อง มาเด้อ พ่อโตเด้อ ต้ม